สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะร่วมกิจกรรมวันนี้
สวัสดีครับ
ผมก็รู้สึกสนุกมากๆเลยครับผมแล้วก็ได้มีกิจกรรมต่างๆกับแฟนคลับในวันนี้นะครับก็ ฝาก It's Skin แล้วก็ EVEANDBOY ด้วยนะครับผมก็สามารถช้อปปิ้งได้แล้วนะครับตั้งแต่วันนี้
ถ้าสมมุติว่าจะให้เลือกแบบเซรั่มให้กับแฟนๆนะคะจะเลือกซื้อเป็นอะไร
ผมก็ต้องขายของที่ผมพร้อมมานำเสนอครับผมเป็นตัว
อ๋อ
Power เท็น Formula A เอ้ย แอล ไอ นะครับผมซึ่งตัวนี้จะช่วยเรื่อง ปกป้องผิวจากมลภาวะแล้วก็ลดผื่นแดงรอยแดงนะครับผมแล้วก็ทำให้พื้นผิวของใบหน้าเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น
โอเคของผมก็จะเป็นตัวสีเหลืองนะครับตัว วี ซี นะครับก็จะช่วยให้แบบว่าหน้าแบบกระจ่างใสไร้ฝ้ากระจุดด่างดำนะครับผม
แนะนำสูตรดีๆแล้วอยากแนะนำท่าโพสแบบเหมือนกับว่าแบบทาแล้วแบบจะต้องเป็นแบบไหนทรงไหน
นี่เหรอ
ทาอะไรกัน
แบบไหนแบบไป
ผู้หญิงชอบทำท่าอย่างเงี้ย
สองคนดูดูแลผิวของตัวเองแต่ละวันก็คือดีอยู่แล้วเหมือนกันนะคะ
ใช่
ด้วยครับต้องดูแล
ใช้อะไรบ้างเอ่ยใช้อะไรบ้างเอ่ยแบบ routine routine
ก็รูทีนก็คือล้างหน้าครับล้างหน้าแล้วก็ทาเซรั่มทาครีมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับผมก็วันไหนก็แต่งหน้าก็ต้อง cleansing แบบหน้าดีๆแล้วก็
cleansing ดีๆอ่า
บำรุงด้วย It's Skin
ก็เรียกได้ว่าหายห่วงเลยมี It's Skin คอยดูแล
ใช่
ใช่ครับ
อ่าเสร็จทีนี้ถามถึงผลงานของสองคนบ้าง
ครับผม
พี่มีนตอนนี้ก็คือแบบมีภาพยนตร์ใช่ไหม
มีภาพยนตร์ครับ The Tutor พี่วันมาสอนครับสิบห้าพฤษภาคม
ครับ ครับ
เอ้ยสิบห้าใช่
<laughs> มีละครด้วยไหมคะ
มีละครนะครับเมื่อตะวันลับฟ้าก็เป็นเวลาของดวงดาวครับผมทุกวันจันทร์อังคาร
ทางช่องไหน
ทางช่องสาม
ก็คือละครกำลังจะ on เร็วๆนี้หรือเปล่า
ไม่ครับ on ไปแล้ว
on แล้วครับ
on แล้วโอ๊ย sorry ค่ะ
กำลัง on อยู่กำลัง on อยู่ครับผมกำลัง on อยู่ กำลัง on อยู่
เป็นยังไงบ้างบทบทบาทของแบบ
อ๋อจริงๆเป็นอีกบทหนึ่งที่ไม่เคยได้รับอย่างนี้มาก่อนครับก็รู้สึกว่าตอนที่เราถ่ายทำการแสดงจริงๆเรารู้สึกอึดอัดจริงๆในบทนี้ครับ
กระแสตอบรับในสื่อโซเชียลก็โอเค
ก็ถือถือว่าอ่าค่อนข้างดีครับผมจากกระแสที่แบบว่ามี คือ on air ช่วงสงกรานต์ด้วยครับก็ถือว่าเรตติ้งยังโอเคอยู่
อันนี้แบบมีได้ไปตามดูในแบบ
ไม่หาย
X หรืออะไรไหมของแบบเวลาละคร on
ใช่ครับก็มีแล้วก็มีอ่าเหมือนเขาจะมีแบบว่าโปรแกรมสรุปเรตติ้งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเค
ครับ น้องปิงเองมีโอกาสได้ดูแบบละครของพี่มีนไหม
อ๋อเห็นเห็นเห็นอยู่ครับเพราะว่า
เราเห็นเรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
แบบว่าแฟนคลับชอบแท็กมาแล้วก็เห็นเหมือนกัน
มีความรู้สึกไหมว่าแบบพี่มีนตัวจริงกับพี่มีนในแบบละครนี่มันแบบเอ๊ะมันเหมือนที่เรารู้จักไหม
อ๋อก็ ก็ ก็เหมือนเหมือนอยู่ครับเพราะว่าพี่มีในแต่ในละครพี่มีชอบทำผมเส้นเดียวลงมา ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ตัวจริงทำเส้นเดียวลงมาเหรอ
ไม่
ทำไม
แล้วแล้วเส้นเดียวนี้มันเป็นยังไงมันแบบหล่อหรือว่ามันโดนใจเราไหม
มันแบบเหมือนแบบ ยังไงอะ อาจจะดูแบบห้าวๆนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบบางบางมุมก็จะดูแบบเรียบร้อยหน่อยไงแล้วก็จะแบบมีแค่เส้นเดียวเป็นบอยหวาน
เนียบเนียบเนียบ
แต่ยังไงก็คือแบบหล่อเท่อยู่ดี
หล่อเหมือนเดิมครับ
ส่วนของปิงเองมีอะไรอัปเดตไหมคะลูก
ส่วนของปิงอะครับก็เดี๋ยวเร็วๆนี้มีอะไรอัปเดตครับผม
เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไร
ใช่
เกี่ยวกับอะไรแบบ
เกี่ยวอะไรไม่รู้เลย
ให้รอติดตามลุ้นไหมลุ้นไหม
ไม่รู้
มี spoil ได้ไหมบ้างไหม
ฮะ spoil ไม่เป็นนะสิ
จะเห็นปิงในในใน
เดี๋ยวมันจะหลุด
character ไหนแบบเป็นละครเป็นเพลงหรือว่ากลับไปเป็นแบบบอยแบนด์อะไรหรือเปล่า
โอ้ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็
เร็วๆนี้ยัง
เร็วๆนี้ครับผมเร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้คือพรุ่งนี้หรือว่า
พรุ่งนี้
เร็วๆนี้คือก็เร็วๆนี้ครับผมเร็วๆนี้
โอเคถ้าถ้าแบบ spoil งานไม่ได้งั้น spoil ว่าแฟนๆต้องเตรียมตัวแบบรับรับอะไรกับสิ่งที่กำลังจะรับแรงกระแทกของปิงยังไงบ้าง
แฟนๆก็
ขอไม่
แฟนๆก็
ขอไม่ตอบดีกว่าขอแบบไม่เล่นในแออ่าได้ได้ได้
อ่าๆโอเค แฟนๆก็นั่ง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 ทำงานอยู่บ้านรอนะครับ
อ่าเตรียมเงินรอนะลูกไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คือเตรียมเปย์
ไม่ต้องติด
ให้เชิญชวนแฟนๆไปช่วยเชียร์หน่อย
อ๋อครับผมก็ สำหรับใครที่ไม่ได้บัตรเข้ามาดูพรุ่งนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เดี๋ยวจะมี live live stream อยู่นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับทาง ช่องที่ผมติดตามครับ
ทีมทีมสีอะไรอะไร
White Team ครับผม
ไว้ไว้ทีม
ทีมแฟนคลับต้องมีธีมแต่งชุดไปไหมสีเดียวกันไหมถ้ามันเป็นไว้
ไม่แน่ใจว่าทางรายการนัดไหม
มีนัดไหมนัดในนี้ได้เลยนะ
ผมก็ไม่แน่ใจว่ารายละเอียดคนที่แบบได้บัตรเข้ามาดูเป็นยังไงบ้างก็น่าจะมีคือไม่ได้มีแค่เฉพาะแบบแฟนคลับผมอย่างเดียวก็มีคนอื่นด้วยครับ
แต่ง
ได้ซ้อมกับพี่ๆในทีมไหม
ไม่ได้ซ้อม ผมไม่ซ้อมอยู่แล้ว
เก่งอยู่แล้ว
ไม่เก่งเลยไม่ได้ซ้อม
ไม่ ไม่เก่งแต่พร้อมถูกต้องไหมคะ
แต่พร้อมแข่ง
โอเค แล้วสุดท้ายให้ฝากผลงานของทั้งคู่ที่กำลังจะมาถึงนี้
อ่า
ครับผมก็ฝากอ่า The Tutor พี่วันมาสอนครับ สิบห้า พฤษภาคมนี้ครับผมทุกโรงภาพยนตร์นะครับแล้วก็มีละครกำลัง on air อยู่นะครับ เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับครับ